สวัสดีค่ะทุกคน โอเคทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวบ้านนะ เป็นบ้านที่อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน ใหญ่สุดเกิน นี่นะ บ้านไม่ได้อวดแต่ว่า ไม่ได้อวดหรอก แต่ว่ามันก็สวยนะ ก็คืออยากให้ให้ดูเฉยๆนะ บอกเลยไม่ได้อวด ไม่ได้อวด นี่นะก็จะเป็น ถ้าถ้าถามว่าตรงนี้คืออะไรนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตกปลาละเนาะ อันสองอันนี้เป็นถังขยะนะทุกคน เนี่ยสองอันเนี้ยคือถังขยะนะ มันไม่ใช่อะไรหรอก มันคือถังขยะค่ะเจ้ มันคือถังขยะค่ะ มันคือถังขยะ อันนี้ก็จะเป็นที่เอา ที่เอาอีนี่ ที่เอาเบ็ดตกปลานะ ไปกันเถอะ ไปตกปลากัน ปิดรั้วด้วย ตกเลย เดี๋ยวรอปลามาดึงเบ็ดก่อนนะคะ ปลาไม้อันเนี้ยมันก็จะสั่นดิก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  แล้วก็จะมีฟองบุ๋ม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 มาด้วยนะ คอยดูเลย นั่นไง นั่นไง มาแล้ว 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 ดึก เห็นไหมทุกคน มาแล้ว นี่นะ ปลาอยู่ในนี้จ้าเคยเลี้ยงมาแล้วมันไม่เท่อะ มันไม่ใช่หนู มันไม่ใช่จ๋า ไปเราไปทำปลาย่างกันเถอะ เอ้ยอย่าโยยรีวิวบ้านอะเยอะอย่าโยย นี่ก็จะเป็นสวนทานตะวันอะไรของเราแล้วแต่ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแกะออกไป ลงไป ลงไปเดี๋ยวนี้เจ้าแกะ อุ้ยไก่ไก่ลงไปไก่ต้องคล่าก่อนใช่ไหม นี่นะ เป็นไก่นะ มีสองตัว อ่ะ ตัวเดียว มีตัวเดียวเนี่ยแหละ มันจะได้ไม่ผลิตลูกเนาะ โอเค เราได้เนื้อไก่ขนไก่แล้วก็ไข่ไก่มาแล้ว ไป เราไปดูคอกตรงนี้กันบ้างนะ ว่ามันเป็นอะไร ไง ไม่มีทางขึ้นอ่ะ ขอสร้างทางขึ้นแป๊บหนึ่ง ตอกแตกตอก โอเค เดินขึ้นได้จ้ะ อย่างนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นทางลงนะ อันนี้เป็นฟาร์มหมูจ้า เป็นหมูนะ เราจะไม่ให้อาหารอาหารมันนะทุกคน เพราะว่ามันจะผลิตลูกกัน อันนี้ก็จะเป็นน้องแกะ น้องแกะ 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 ตรงนี้จะเป็นที่พายเรือนะ นี่จ้าเป็นที่พายเรือจ้าฟูเป็นที่พายเรือนะเออจะบอกให้ ใครคิดว่าเป็นอย่างอื่นนะ เดี๋ยวตดเลยห่วยเดี๋ยวตบตบตบไม่ใช่ตด ก็แต่ เดี๋ยวขึ้นไปดูชั้นสองเลยค่อยมาลงดูข้างล่างนะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นออฟบี ตรงข้างหลังอ่ะมันเป็นออฟบีที่สร้างเองกับมือ อันนี้เป็นห้องแบบห้องนอนชั่วคราวประมาณนี้เนาะ ห้องนอนชั่วคราวอะไรแบบนี้เก็บของได้ โต๊ะคราฟนะ แล้วก็เป็นเตียงนอนนะ แต่อันนี้เราเอาโหมดเป็นอ่าม เราเลือกเป็นโหมดมีแต่กลางวันนะไม่มีกลางคืน แล้วก็ข้างบนอีกสองชั้นก็เหมือนกัน แต่ว่าเป็นของน้องน้องบอกไม่ให้ยุ่งนะเราก็จะไม่ยุ่งนะ ไม่แอบเข้าด้วยเพราะเดี๋ยวน้องเห็นคลิปนี้เดี๋ยวเราตายเอา ไม่ให้ยุ่งก็คือไม่ให้ยุ่ง เดี๋ยวโดนตบ อันนี้ก็เป็น รางรถไฟนะที่ไม่มีรถไฟ ขอเอารถไฟก่อน ตะดือย ตุดตุ้งตุดตุดตุงตุดตุดติ้วตุดตุดตุงตุดตุดติ้วตุดตุดตุงตุดตุด โอเคนะมันเป็นรถไฟจบไหมกริป อ่าส่วนตรงนี้เป็นห้องนอนของ เรากับน้องนะคะเป็นห้องนอนของเราและน้องจ้าบ อันนี้ก็เป็นหีบเก็บของนะมีภาพอะไรแบบนี้มีชั้นหนังสือ ก็มีเตียงนอนสองอันนะเพราะอยู่ด้วยกันสองคน อย่า อย่าอย่าคิดแบบนั้นนะ มันไม่ดีเข้าใจไหมมันไม่แด อย่าแคทเวทขาด อ่าเดี๋ยวเราไปดูบันไดอันนี้บ้าง เด็ดเด็ดตุง จะบอกว่าไอ้ปุ่มดำๆฝั่งขวา น้องติดนะฉันติดฝั่งซ้ายอยากจะไปว่าอยู่ อันนี้เป็นโคก โคกขังน้องนะ แต่ละแต่เราเข้าไม่ได้เพราะว่าขังไว้อยู่ หยอกหยอกหยอก อันนี้ก็จะเป็นพวกโต๊ะครับ ที่มีสามอันเพราะว่ามีสามคนจ้าแต่ผัดกันเล่น คนละครึ่งชั่วโมง แต่ไม่เกี่ยวกับเรานะ <laughs> ข้างบนตรงนี้มีแค่นี้แหละทุกคนเลย ไปเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันมั่ง อันนี้ปุ่มปุ่มเปิดประตูอะ ไฮโซนิดนึง นี่นะคะเข้ามาแล้วมันก็เปิดแอร์เลยค่ะ อันนี้ก็จะนี่นะมันมันเห็นข้างบนด้วย ตรงนี้เป็นหีบเก็บของนะ เก็บของก่อน นี่เก็บของได้ แบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นพวก นี่เป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะ นี่เป็นโต๊ะอ่านหนังสือ อ่านหนังสือหนังสือ แล้วก็เป็นรางรถไฟของเราและน้องสองคนนะจ๊ะ สำหรับใครที่อยากให้เล่นออบบี้ให้ดูก็คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดู นี่นะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำเนาะ เออ เรายังไม่ได้พาไปดูสระว่ายน้ำเลย มีอยู่นะสระว่ายน้ำอ่ะ มีนะ มีนะ ว่าไม่ได้ ว่าไม่ได้ ห้ามว่า ห้ามว่า สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้เลยจ้า เมื่อกี้เราขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม นี่จะทางไป อันนี้ก็จะเป็นที่พายเรือเล่นๆ ที่พายเรือเล่นนะ อาจจะเดินช้านิดนึงนะ นี่ส่วนตรงนี้จะเป็นที่ว่ายน้ำ ตรงนี้เป็นที่พายเรือนะจ๊ะ โอเคไป ดูสระว่ายน้ำเสร็จแล้วนะ มีแค่นี้แหละสระว่ายน้ำ <laughs> ดูใหญ่อลังการจะบอกว่าสร้างใหญ่ไว้ก่อน ส่วนเรื่องบ้านเดี๋ยวค่อยเอาไว้ทีหลัง <laughs> เป็นไง เดี๋ยว แต่เดี๋ยวเราไปดูในบ้านชั้นหนึ่งกันบ้าง เอ้า ไปดูข้างบนให้เสร็จสับก่อนเลย อันนี้เป็นชั้นสูงสุดของบ้านเราเลยนะทุกคน แค่ไหมเพื่อนๆ อันนี้เป็นบ้านชั้นแบบสูงสุดของบ้านเราเลยนะเพื่อนๆเลย ก็ขึ้นยากมากแม่ ขึ้นยากแบบโคตรอ่ะ นี่นะนี่นะกำลังขึ้นนะจ๊ะ คิดจ้ะ เปิดประตูแล้วก็ปิดแอร์เป็นไง อันนี้เป็นหีบเก็บของเหมือนกัน แล้วก็ที่ชั้นชั้นอ่านหนังสือเนาะ อ่าเรียกง่ายๆ อันนี้ที่พายเรือจะมีสามบ่อนะ พายเรือมาเลย เพราะว่าเอาไว้เล่น เอาไว้เล่นกันน้อง ว่ายตาย ประตูปิดอัดหน้า ไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราไปดูส่วน